นึกอยากกินเมนูยำปลากระป๋องขนมจีนนะครับยำขนมจีนปลากระป๋องนี่ครับ ปรุงเดี๋ยวเตรียมกันเลยครับ ปลากระป๋องใส่เข้าไป ผงปรุงรส พริกป่นครับ นิดนึงใส่ ผักซอยนะครับนี่นะครับ พริกซอย กระเทียมต้นหอมไชยาวหอมซอย ใส่ลงไป ใส่ลงไปก็ แล้วก็ ยีปลากระป๋องนะครับแล้วคนให้ทั่ว คนให้เข้ากันนะครับ โอ้โห ดูสีสัน นี่ครับ น้ำปลา ผักนะครับ ครับ คนให้เข้ากัน ความเปรี้ยวครับ เติมมะนาวเข้าไป ใส่เลยครับขนมจีนนะครับ ลงไป นี่หน่อยครับให้แตกนิดนึง แล้วก็คนเลยครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ อืม น่ากินเลย มาครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ชิมก่อนเลย อืม นะครับกินให้หายอยากกันครับ